สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีของทาง เนทฟลิก มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเกาหลีเรื่องนี้มีชื่อว่า Space Sweepers ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาล เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ซอง จุงกิ รับบท แทโฮ คิม แทริ รับบท จาง ซอนดู จิน รับบท ปาร์ค แฮจิน ยู ให้เสียง บัฟ และริชาร์ด อามิเทจ รับบท ซัลลิแวน สำหรับในเรื่องนะครับ แทโฮ จาง ปาร์ค และบัฟ ซึ่งมาเป็นหุ่นยนต์ทางทหาร ทั้งหมดรวมตัวกันเก็บขยะในอวกาศ เนื่องจากในปี สองพันเก้าสิบสอง โลกมีหมอกมลพิษปกคลุมทั้งโลก มีคนบางส่วนเท่านั้นที่ได้อาศัยบนดาวอังคาร ซึ่งคนที่อาศัยบนดาวอังคารได้นั้นมีแต่คนรวย ซึ่งบริษัท ยู ที เอส มีเจ้าของชื่อว่า ซัลลิแวน เป็นคนสร้างอาณานิคมไว้บนดาวอังคาร ซึ่งการทำแบบนี้ทำให้มีขยะจากเครื่องจักรอยู่ในอวกาศจำนวนมาก ทำให้เกิดอาชีพคนเก็บขยะในอวกาศ ซึ่งวันนี้เอง พวกแทโฮขับยานเข้าดวงดาวดวงหนึ่ง เพื่อส่งขยะที่เก็บได้มาไปขาย แต่ก็ได้เงินจำนวนไม่มาก ระหว่างที่ทำการค้าอยู่นั้น ทั้งหมดได้ข่าวประกาศจากทางการ พบว่าอาวุธมหาปลัยหายไป จากการแย่งชิงของผู้ก่อการร้าย ซึ่งอาวุธดังกล่าวมีลักษณะเป็นเด็กหญิง ซึ่งภายในนั้นคือหุ่นยนต์ที่บรรจุระเบิดสามารถทำลายดวงดาวได้ เมื่อพวกไทโฮขายขยะเสร็จ พวกเขาขับยานออกมาจากดวงดาว ทันใดนั้น พวกไทโฮเห็นยานหลายลำแย่งยานลำหนึ่ง พวกไทโฮจึงเข้าไปร่วมวงด้วย สุดท้าย ไทโฮได้ยานขยะดังกล่าวมา เมื่อได้ยานขยะมาแล้ว ทั้งหมดนั่งเล่นไพ่กัน ซึ่งปาร์คถามคนในวงไพ่ว่า ใครขโมยข้าวสารไป เพราะพวกเขาจะไม่มีกินแล้ว ไม่มีใครให้คำตอบปาร์คได้ บัฟยังรายงานรายจ่ายทั้งหมดที่ค้างจ่ายอีกมากมาย จนทั้งหมดเริ่มทะเลาะกันเอง เกิดการลงไม้ลงมือกัน เมื่อทั้งหมดฟื้นขึ้นมา จึงเริ่มงานชำแหละยานขยะที่แย่งมาได้ ทั้งหมดจึงช่วยกันแยกชิ้นส่วนยาน จนแทโฮเข้าไปในห้องเก็บของ เขาจึงลองมองดีๆ ทำให้พบเด็กหญิงคนหนึ่ง เมื่อถามชื่อ จึงรู้ว่าเด็กหญิงคนดังกล่าวชื่อ กลนิม แทโฮจึงพากลนิมไปรู้จักกับพวกที่เหลือ ทั้งหมดจึงคิดว่าจะแจ้งทางการว่า พบเด็กหญิงอยู่ในอวกาศ ซึ่งปาร์คเป็นคนโทรไป ทันใดนั้น ทั้งหมดเห็นข่าวทางการตามหาเด็กหญิง ที่เป็นอาวุธมหาปลัย ซึ่งรูปในข่าวนั้นคือกลนิม ทั้งหมดจึงกลัวกลนิมอย่างมาก กลัวว่าเธอจะระเบิดยานลำนี้ ทั้งหมดจึงนำยานไปลงจอดที่ดาวดวงหนึ่ง แล้วนั่งปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี ทั้งหมดลงความเห็นว่าจะส่งตัวให้ทางการ แต่แทโฮบอกว่าเด็กคนนี้ถูกผู้ก่อการร้ายต้องการตัว ทำไมเราไม่ขายกลนิมให้กับผู้ก่อการร้ายล่ะ ทั้งหมดเห็นด้วย แทโฮจึงใช้โทรศัพท์ที่ติดมากับกลนิม ถอดสัญญาณไป จนพบกับเสียงปลายสาย ซึ่งเสียงปลายสายบอกว่าเขาจะให้เงินสดสองล้าน ให้มาเจอกันที่ท่าเรือ แต่แทโฮเปลี่ยนที่นัดหมาย เป็นผับแห่งหนึ่งในดาวรีไซเคิล ปลายสายจึงตกลง ทั้งหมดจึงเดินทางไปยังดาวรีไซเคิล ซึ่งระหว่างนั้น กลนิมวาดรูปปาร์ค ปาร์คมาเห็นเข้า จึงเอ็นดูกลนิมอย่างมาก ปาร์คได้เล่นหยอกล้อกับกลนิม จนแทโอบอกว่า อย่าไปยุ่งกับระเบิดลูกนั้นสิ และทำท่ากลัวกลนิม กลนิมได้ยินดังนั้น จึงหลบหน้าแทโฮ ปาร์คถามว่าทำไมทำแบบนั้น แล้วอุ้มกลนิมไปอยู่ใกล้ๆแทโฮ เมื่อถึงดาวรีไซเคิล แทโฮและปาร์คลงไปยังที่นัดหมาย ซึ่งทั้งสองปลดปิดตัวตนมิดชิด และใส่กลนิมไว้ในกระเป๋า แทโฮเจอคนที่นัดหมาย เขาจึงให้ชายคนดังกล่าวเดินตามมา ซึ่งตั้งแต่พวกแทโฮมาถึงที่นี่ ทั้งหมดถูกจับตาดูโดยซัลลิแวน ซัลลิแวนจึงส่งทหารมาดูสถานการณ์ แทโฮนำชายคนดังกล่าวมาพบปาร์ค ปาร์คได้ตรวจนับเงิน ซึ่งมีเงินสองล้านพอดี และเมื่อแทโฮเปิดกระเป๋าจะส่งกลนิมให้ เขาพบว่ากลนิมได้หายตัวไป พวกเขาจึงรีบออกตามหากลนิมที่เดินเล่นอยู่ในงาน จนคนในงานพบเห็นกลนิมเข้า และรู้ว่าเป็นอาวุธที่ทางการต้องการตัว จึงรีบวิ่งหนี ทหารที่ซุ่มดูอยู่ จึงยิงปืนไปที่กลนิม โชคดีที่แทโฮคว้าตัวได้ทัน และนำตัวกลนิมหนี จางและบัฟที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงรีบขับยานมารับตัวพรรคพวก เมื่อทั้งหมดรอดมาได้ ไม่รู้จะทำอะไรต่อ จึงขับยานไปยังสถานีซ่อมยาน เพื่อหาทางต่อไป โดยพวกเขาได้เปิดสัญญาณวิทยุไว้ เผื่อพวกผู้ก่อการร้ายจะติดต่อมา ระหว่างที่ซ่อมยาน กลนิมได้แสดงพลัง ทำให้ต้นมะเขือเทศออกผลได้ บัฟที่นั่งเล่นกับกลนิม กลนิมจึงถามว่า แทโฮดูน่ากลัวจัง บัฟจึงเล่าให้ฟังว่า แทโฮไม่ได้น่ากลัวหรอก เมื่อก่อน แทโฮทำงานเป็นทหารอวกาศ ซึ่งเขาได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการที่อายุน้อยที่สุด จนมีวันหนึ่ง แทโฮไปปฏิบัติการ และได้พบกับเด็กวัยทารกครั้งแรกในชีวิต ซึ่งแม่ของทารกได้ตายลง เขาจึงแอบนำเด็กทารกมาเลี้ยงไว้ เขาตั้งชื่อลูกสาวเขาว่า ซูนี ตั้งแต่วันนั้น แทโฮไม่สามารถฆ่าคนได้อีกเลย จนซูนีถึงวัยสื่อสารได้ เขาพบว่าซูนีไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด เขาจึงนำซูนีไปหาหมอ ทำให้พบอีกว่าซูนีหูหนวก จากการที่ตอนเด็กได้ยินเสียงดังเกินไป แทโฮจึงคิดว่าเป็นความผิดของเขาเองที่ตอนนั้นใช้ปืนยิง และทำให้ซูนีหูหนวก หลังเวลาผ่านไป แทโฮไม่สามารถปฏิบัติงานได้ เขาจึงถูกไล่ลงมายังโลก โดยเขาได้นำซูนีมาด้วย จนมีวันหนึ่ง ขณะที่แทโฮนั่งเล่นไพ่ เขาไล่ซูนีให้ไปเล่นข้างนอก ทันใดนั้นเกิดเหตุระเบิดขึ้น ทำให้ข้างนอกถูกพัดไปในระบบวงโคจร แทโฮตกใจกับเหตุการณ์นี้มาก เขานึกถึงซูนี แต่ก็สายไปแล้ว ซูนีหลุดไปในอวกาศ หลังจากเหตุการณ์สงบ แทโฮติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ตามหาซูนี แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องใช้เงินสองแสนถึงจะหาได้ โดยมีเวลาสามปีเท่านั้น ถ้าเลยสามปีไป ซูนีจะหายไปจากวงโคจรตลอดไป แทโฮจึงตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินไปตามหาลูกสาว หลังจากคุยกันเสร็จ ทั้งหมดจึงออกไปทำงาน ทิ้งให้กลนิมอยู่คนเดียว กลนิมขณะที่พักอยู่ในห้องคนเดียว ถูกใครบางคนลักพาตัวไป แทโฮที่กลับเข้ามาในห้องพัก พบว่ากลนิมหายตัวไป ทั้งหมดจึงรีบออกตามหากลนิม ปาร์คได้ยินเสียงของกลนิม จึงรีบวิ่งตามเสียงไป แต่ก็หาไม่เจอ แทโฮที่ได้ยินเสียงเช่นกัน วิ่งตามเสียงไป เจอคนที่ลักพาตัวกลนิม เขาจึงต่อสู้กับชายที่ลักพาตัว แต่พวกลักพาตัวมาสมทบอีกหลายคน ปาร์คจึงปรากฏตัวขึ้น และจัดการพวกคนที่ลักพาตัว พวกแทโฮจึงจับทั้งหมดมาสอบสวน ซึ่งพวกที่ลักพาตัวนั้น คือผู้ก่อการร้ายนั่นเอง ระหว่างที่สอบสวนอยู่ กลนิมขอเข้าห้องน้ำ จางจึงถามว่า บอกความจริงเรามาเถอะ เพราะเธอรู้แล้วว่ากลนิมเป็นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ พวกผู้ก่อการร้ายจึงบอกว่า พวกตนคือกลุ่มหมาป่าดำที่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อม และพบว่ากลนิมคือลูกสาวของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่ายอนอู กลนิมเกิดมามีสุขภาพไม่แข็งแรง ยอนอูจึงตัดสินใจฉีดนาโนเทคโนโลยีเข้าไปในตัวกลนิม ทำให้กลนิมสุขภาพแข็งแรง และบางครั้งกลนิมเผลอใช้พลังด้วย ทำให้เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ ซึ่งพวกเขาสงสัยว่าซัลลิแวนมีโครงการพื้นที่สีเขียวบนดาวอังคาร และจะจัดการกลนิม เพื่อให้เขาเป็นคนเดียวที่สามารถสร้างโครงการนี้ได้ และพวกเขาเองได้ติดต่อกับยอนอูไว้แล้ว เมื่อฟังเรื่องราวจบลง ทันใดนั้นมีทหารออกมาตรวจ พวกไทโฮและกลุ่มหมาป่าดำจึงแยกย้ายกันหนี ไทโฮขับยานหนี ซึ่งยานของไทโฮนั้นถูกพวกทหารตามมาติดๆ เขาจึงขับยานหนี โดยการขับเข้าไปในชั้นบรรยากาศ ทำให้จรวดที่ยิงมาระเบิดกลางอากาศ ทั้งหมดจึงหลบหนีได้ในที่สุด หลังจากนั้นพวกไทโฮติดต่อกับกลุ่มหมาป่าดำได้อีกครั้ง เพื่อส่งตัวกลนิมให้แก่ยอนอู ไทโฮขับยานไปยังดาวที่นัดเจอ ไทโฮและกลุ่มหมาป่าดำจึงเชื่อมต่อยานกัน และเมื่อเปิดทางเชื่อม ยอนอูปรากฏตัวขึ้น และรีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสาว กลนิมจึงกอดพ่อด้วยความสุขเช่นกัน ยอนอูจึงกล่าวขอบคุณทั้งหมดที่ช่วยดูแลลูกสาวเขา ทันใดนั้น จางสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง แต่ไม่ทันการ พวกเขาถูกยิงด้วยเครื่อง อี เอ็ม พี ทำให้ระบบไฟฟ้าดับลงทั้งหมด พวกทหารจึงบุกเข้ามา ฆ่ากลุ่มหมาป่าดำตายทั้งหมด และเข้าจับกลุ่มตัวพวกแทโฮไว้ ซัลลิแวนเดินเข้ามา และบอกจางว่า เธออยากฆ่าฉันมานานแล้วใช่ไหม แต่ทำไม่สำเร็จ ซัลลิแวนจึงใช้ปืน ยิงไปที่ยอนอู ยอนอูตายในที่สุด ซัลลิแวนเห็นแทโฮ เขาจึงโยนเงินให้แทโฮ เพราะซัลลิแวนรู้เรื่องที่แทโฮจะนำเงินไปตามหาลูกสาว แทโฮจึงจำใจรับเงินไป ซัลลิแวนจึงนำตัวกลนิมออกไป ซัลลิแวนนำกลนิมไปขังไว้ที่สถานีอวกาศแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาได้นำตัวกลนิมไปมัดไว้ และตั้งโปรแกรมให้ระเบิดไปพร้อมกับสถานีอวกาศ เพื่อโยนความผิดให้แก่พวกผู้ก่อการร้าย ซึ่งถ้าสถานีอวกาศนี้ระเบิด จะทำให้เศษสถานีลงไปยังโลก คนบนโลกกว่า สามพัน ล้านชีวิตจะตายทันที ไทโฮที่ได้รับเงินมา เขาได้นำเงินแบ่งกับพรรคพวก แต่ไม่มีใครอยากได้ พวกที่เหลือคิดจะช่วยกลนิม แต่ไทโฮไม่สนใจ นำเงินที่ได้มาไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อตามหาซูนี แต่ไทโฮนึกถึงคำพูดของลูกสาวได้ ทำให้เขาคิดจะกลับมาช่วยกลนิมอีกครั้ง ไทโฮจึงไปสมทบกับพรรคพวก ทั้งหมดจึงบุกเข้าไปยังสถานีอวกาศ และได้พบกับกลนิมถูกมัดไว้ กลนิมดีใจมากที่ไทโฮมาช่วย จางไปดูข้อมูลระเบิดที่ติดตั้งไว้ เธอจึงบอกว่าเธอไม่สามารถปลดชนวนระเบิดได้ เราต้องนำกลนิมหนีไปให้เกิน ห้าพัน กิโลเมตร เพราะถ้ากลนิมอยู่ในระยะระเบิดนี้ จะทำให้นาโนเทคโนโลยีในตัวกลนิมสลายไป กลนิมก็จะตายไปด้วยเช่นกัน พวกเทโฮจึงขับยานหนีออกจากสถานีอวกาศ ซึ่งจางได้ประกาศในวิทยุว่า ขอให้คนที่ทำงานเก็บขยะมาช่วยพวกเธอ เพราะพวกเธอกำลังทำให้คนบนโลกได้ปลอดภัย ทำให้หลายคนขับยานมาช่วยเหลือพวกแทโฮ พวกแทโฮโดนทหารของซัลลิแวนไล่ตามมาติดๆ แต่ก็ได้ยานลำอื่นช่วยสกัดไว้ จนเมื่อพ้นระยะการต่อสู้ พวกแทโฮคิดว่ารอดแล้ว ทันใดนั้น ซัลลิแวนขับยานรบมาด้วยตนเอง ซัลลิแวนเข้ามาจัดการยานของแทโฮ จนยานแทโฮสภาพล่อแร่ จางจึงเปิดยานของแทโฮท้ายลำ พบว่ากลนิมไม่ได้ขึ้นยานมาด้วย เพราะพวกเขาได้นำตัวกลนิมไปไว้บนยานของเพื่อนร่วมงานตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วแทโฮได้นำระเบิดมาไว้บนยานแล้วด้วย เมื่อพ้นระยะ ห้าพัน กิโลเมตร ระเบิดได้ทำงานทันที ทำให้เสียงระเบิดดังไปทั่วอวกาศ เพื่อนร่วมงานเสียใจมากที่พวกแทโฮตายไป ทันใดนั้น กลนิมใช้พลังที่เธอมี กู้ยานของแทโฮ และสามารถช่วยชีวิตแทโฮ จาง ปาร์ค และบัฟได้สำเร็จ หลังจากวันนั้น ทั้งสี่จึงช่วยกันดูแลกลนิม เพื่อให้กลนิมมีชีวิตที่ดี จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากๆครับ การผจญภัยไปในอวกาศทำได้น่าตื่นเต้นมากครับ และ ซี จี ฉากต่างๆในเรื่องทำได้ดีมากครับ ไม่นึกว่าหนังเกาหลีจะมาได้ไกลขนาดนี้ และเนื้อเรื่องยังสื่อให้เห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่ในอนาคตอาจเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ครับ ใครชอบหนังเกาหลี ไซไฟแนวผจญภัย แนะนำครับ หนังเรื่องนี้สนุกมากๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ